CW Media Story by วรชัยวงศ์เจริญ สำหรับ topic ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก่อนทำ start up เราควรเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้รับคำถามที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็อยากจะแบ่งปันเล่าให้เพื่อนๆหลายๆท่านได้ฟังร่วมกันเนาะ ที่บ้านผมมีท่อ พี วี ซี ทั้งเก่าและใหม่ อยากเริ่มทำ start up ท่อมือสอง เป็นร้านค้าออนไลน์และออฟไลน์ อยากทราบว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับ ผมอยากจะแตกออกมาเป็น สี่ ประเด็นหลักๆ ประเด็นแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำ start up based on ของการ start up ก็คือการที่มีผลิตภัณฑ์หรือมีสินค้าหรือการบริการ ซึ่ง คำถามแรกของผมเลยก่อนทำการ start up สินค้าที่เราจะ start up อ่ะ มันมีประโยชน์อย่างไร คุณเคยประสบปัญหานี้ไหม เราคิดว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันดี มันมีคุณภาพ มันมี benefit ต่อ user ผู้ใช้ แต่ปรากฏว่าพอเราสั่งผลิตสั่งทำในฝั่งของ Product หรือ Service เราออกมาเนี่ย กลับไม่ได้รับการตอบรับที่เป็นที่นิยม คำถามนั้นง่ายๆเลยฮะ สินค้าของเราหรือการบริการของเราเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไร มันไปช่วยอะไรให้กับลูกค้าบ้าง และการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มันช่วยให้ชีวิตเขาเนี่ยมันง่ายขึ้นหรือมันดีขึ้นอย่างไร หลายๆคนก็มีความสงสัยนะว่าฉันทำสินค้าตัวนั้นได้ไหม ผมทำสินค้าตัวนี้ได้ไหม คำตอบง่ายๆเลยครับ ว่ามีความจำเป็นต้องซื้อไหม บางคนทำสินค้าที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยมานะ เช่นสินค้าแบรนด์เนมมานะ แต่ทำไมเขาขายได้ เพราะเขาขายในเรื่องของ brand image ขายในเรื่องของ image ของผู้ใช้ก็มี หรือถ้าเกิดเป็นสินค้าจำเป็น เช่น ยารักษาโรค เครื่องอุปโภคบริโภค ก็ขายด้วยความจำเป็น สิ่งที่มันทำให้ชีวิตเขามันมันดีขึ้น มันง่ายขึ้น มันตอบโจทย์ทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้น มีช่วงชีวิตที่ดีขึ้น มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนทำ start up ผมก็อยากจะลองให้ทุกท่านลองถามตัวเองครั้งหนึ่งว่าสินค้าหรือการบริการของเรานั้นมันมีประโยชน์อย่างไร สำหรับใน topic ที่สองที่ผมอยากจะตอบก็คือ สินค้าของเรามีความจำเป็นหรือไม่ ไอ้ที่เราบอกว่าสินค้าของเรามันมีประโยชน์น่ะ มันเป็นประโยชน์ที่เราคิดขึ้นเอง หรือเป็นประโยชน์ที่ลูกค้าสามารถที่จะจับต้องได้ เขามีความจำเป็นต้องใช้ไหม หรือเขาไม่มีความจำเป็นต้องใช้ สองสิ่ง keyword แรกที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือในเรื่องของประโยชน์ของสินค้า เราส่งมอบประโยชน์อะไรให้กับเขา อันที่สองคือสินค้าของเรานั้นมันจำเป็นหรือไม่ ต่อมาสำหรับที่น้องเขาถามเข้ามานะว่า ถ้าจะขายท่อ พี วี ซี เนี่ยทั้งมือสองและของมือหนึ่งเนี่ย ควรทำร้านค้าในออนไลน์หรือออฟไลน์ดีนะครับผม ถ้าให้ตอบในมุมของคนที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของกิจการเนาะ ผมจะบอกว่าอย่าไปยึดติดว่า คนเขาพูดมาว่าออนไลน์ดี คนเขาพูดมาว่าออฟไลน์ดี ในฟังก์ชันของการขายของจริงๆเนี่ยอย่าไปยึดติดกับช่องทางครับ เราไม่สนว่าเราจะเดินทางด้วยกระบวนการไหน แต่ที่เราสนคือเราจะไปถึงปลายทางได้อย่างไร สมมติผมต้องการจะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ผมไม่ค่อยคำนึงหรอกว่าแบบเดินทางด้วยวิธีการบินอย่างเดียวนะ ไม่นั่งรถ หรือผมจะนั่งรถอย่างเดียวนะ ผมจะไม่บิน มันต้องมีหลาย ๆ อย่างประกอบพิจารณาร่วมกันทั้งต้นทุนค่าใช้จ่าย ความจำเป็นของชีวิตนะครับผมพวกนี้มีผลหมด เพราะฉะนั้นนะในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะควรจะทำร้านในออฟไลน์หรือออนไลน์ดีเนี่ยผมยังยืนยันคำเดิมว่าอย่าไปยึดติด ทำยังไงก็ได้ให้ของสินค้าของเราเนี่ยกับลูกค้าเนี่ยได้เจอกันมากที่สุดนี่คือ keyword ของช่องทางการจัดจำหน่าย ทีนี้ในคำถามแรกที่น้องก็ถามมาในส่วนสุดท้ายก็คือ อยากทราบว่าการทำร้านค้าในออนไลน์ กับการทำร้านค้าในออฟไลน์ มีข้อดีข้อเสียอย่างไร รุ่นเก่าก็คือเป็นการตลาดที่เป็นออฟไลน์เป็น local brand เนาะถามว่าข้อดีคืออะไร ลูกค้าจับต้องง่าย สามารถวิ่งเข้ามาที่ร้านแล้วก็มาซื้อได้เลย ลูกค้าสามารถสัมผัสสินค้าได้ ทีนี้ข้อเสียในฝั่งของออฟไลน์คืออะไร ถ้าคู่แข่งในพื้นที่เดียวกันมันมีเยอะเกินไปอ่ะนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องดี เพราะคุณยังต้องไปแข่งขันกับตลาดต่างๆที่อยู่ใน base พื้นที่เดียวกันนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสงครามราคานี่ก็เจอกันบ่อยในฝั่งของสินค้าออฟไลน์นะ ต่อมาข้อดีของออนไลน์คืออะไร อาจจะในเรื่องของต้นทุนเนาะเช่นต้นทุนค่าเช่าที่ต้นทุนการตกแต่งร้านค้าตกแต่งตึกต่างๆ ซื้อตึกซื้ออาคารพาณิชย์ในการลงทุนทำออฟไลน์อาจจะสูงกว่า ในขณะที่ช่องทางออนไลน์เนี่ยส่วนหนึ่งที่เขาได้รับความนิยมในการทำร้านค้ามากคือมันประหยัดการตลาดด้วยต้นทุนการบริหารจัดการด้วยมันประหยัดได้เยอะมาก ประหยัดในเรื่องของการ maintenance ด้วยนะครับผมเนาะออนไลน์ก็จะมีข้อดีเรื่องของการที่ลงทุนในฝั่งของการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยอาจจะลงทุนน้อยหน่อย แต่ข้อเสียของออนไลน์ก็มีเหมือนกัน skill ทักษะความสามารถในการใช้เครื่องมือของเราเนี่ยมันสามารถสู้กับคนอื่นๆได้ไหม คุณเชื่อผมเถอะว่าในโลกของออนไลน์แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากนะกับการที่จะเป็นคนเดียวในตลาด เป็นเจ้าเดียวในตลาดอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นไปได้ยากมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าให้เราคุยกันในเรื่องของข้อดีข้อเสียของการทำร้านค้าในออฟไลน์กับออนไลน์เนี่ยผมว่าเราคุยกันเป็นวันมันก็ไม่จบ แต่ถ้าเกิดข้อสรุปง่ายๆเลยเนี่ยในฐานะที่เป็นแบบผู้ประกอบการด้วยกันเนาะแล้วผมให้คำแนะนำเนาะบางที the best way อาจจะเป็นทุกช่องทางควบคู่กันไปหมดเลยก็ได้ อย่าไปยึดติดกับอะไรเลย เอาตัวเองออกมาจากข้อจำกัด แล้วก็จงใช้เครื่องมือให้เป็นแค่เครื่องมือ อย่าให้เครื่องมือมาเป็นข้อจำกัดในการดำเนินธุรกิจ อันนี้เป็น keyword สำคัญ ทีนี้คำถามที่สองที่เขาถามผมมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ การที่จะเปิดร้านขายของเก่ามือสอง เช่นท่อ พี วี ซี เก่ามือสองเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้หรือเปล่าครับ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เป็น normal ไปแล้วก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณจำเป็นต้องทำอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจำเป็นหรือคุณแบบควรทำ แต่มันคือเรื่องที่มันมันเป็น normal มันเป็นปกติที่ต้องทำ คือถ้าเราอยากจะขายของอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่มีใครรู้จักเราเลย สินค้าดีมาก แต่ไม่มีคนรู้จักแล้วเราจะไปขายใครล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ผมเชื่อว่าการสร้างตัวตนเนี่ยการมีตัวตนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ คือเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในในภาพจำของใครให้ได้สักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราไม่ควรจะเป็นแบบคนที่ไม่มีใครรู้จักเราเลยเนาะเพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็อยากให้ทุกคนสร้างนะครับผม แล้วก็อยากจะฝากเล็กๆนะฮะถึงกลุ่มคนที่กำลังอยากจะเริ่มทำ start up นะครับอย่าไปมองว่าการ start up เป็นเรื่องยาก อย่าไปมองว่าการที่จะหา ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าออกมาขายเนี่ยเป็นสิ่งที่มันซับซ้อนนะครับ เพราะอย่าลืมว่าทุกสินค้าใหม่ทุกโอกาสใหม่เกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับ และขอให้ทุกคนนะครับท่องเอาไว้เลยว่าทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้นะครับ อย่าหยุดที่จะตั้งเป้าหมาย อย่าหยุดที่จะเดินทางต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ และขอให้ทุกคนนะฮะพบกับความสำเร็จในการ start up นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ